น้องสาวท่านนี้นะคะเข้ามาคุยกับป้าแก้ว เธอก็มาเล่าประสบการณ์ของเธอให้ฟังนะคะ เธอบอกว่าเธอคบหากับหนุ่มสวีเดนนะคะ คือแฟนก็เที่ยวไปเที่ยวมาแบบเนี้ยสองปีแล้วนะคะ แล้วทีนี้ในทุกๆครั้งที่แฟนมาหาเธอ เธอจะจับได้ทุกครั้งว่าเขาแอบไป กุ๊กกิ๊กกับสาวอื่นนะคะ คือที่จับได้ก็คือในโทรศัพท์เขาจะนัดผู้หญิงอื่นตลอดเวลานะคะ ก็ในจังหวัดที่เธออยู่ล่ะ เพราะว่าเวลาเขามาก็มา พักที่บ้านนะคะ แล้วก็ พอเธอไปทำงานอย่างเงี้ย ช่วงกลางวันเขาก็แอบ นัดผู้หญิงอื่น นัดเจอผู้หญิงอื่น อยู่ทุกครั้งเวลาที่เขามาไทยมาหาเธอ นะคะ ซึ่งเธอก็คิดอยู่ว่าจะตัดสินใจเลิกกับเขาดีไหมนะคะ หลังจากที่เขากลับไปต่างประเทศแล้วทีนี้เธอบอกว่าคราวนี้ล่ะคือจะบอกเลิกกันกับเขาแน่นอนนะคะ แต่สุดท้ายเธอก็มารู้ว่าตัวเองท้องนะคะ ก็ บอกกับแม่ว่าจะทำยังไงดี แม่บอกก็ อยู่กันไปก็ให้อภัยกันไปก็คุยคุยกันไปนะคะ เธอก็บอกว่าเขาท้องเขาก็ดีใจมากนะคะ แล้วทีนี้เขาก็บินมาหาเธออีกครั้งหนึ่งนะคะ พาเธอไปหาหมอไปตรวจครรภ์ไปนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็กลับไปแล้วเขาก็บินกลับมาตอนที่เธอคลอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเธอขอร้องเขาว่า เลิกชูเจ้าชู้ได้ไหม คือเลิกติดต่อผู้หญิงอื่นได้ไหม คือฉันรู้มาตลอดแต่ฉันเป็นหลับหูหลับตาไม่รู้ แต่ว่าจริงๆแล้วฉันเจ็บปวดหัวใจมากที่คุณเป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้เรามีลูกด้วยกันแล้ว คุณจะหยุดได้ไหมนะคะ เขาบอกว่าเขาก็แค่เล่นๆ ก็เหมือน เอ่อดอกไม้ริมทางที่เดินไปแล้วก็เด็ดดมดมแล้วก็ทิ้งดมแล้วก็ทิ้งนะ ไม่เหมือนดอกไม้ที่ใส่แจกันเหมือนเธอ เธอบอกว่าเธอไม่ต้องการแบบนั้นเธอรับไม่ได้ แล้วถ้าในกรณีเดียวกันถ้าสมมติว่า เธอทำแบบนี้เขาจะรับได้ไหม เขาก็บอกว่าผู้หญิงกับผู้ชายไม่เหมือนกัน คือผู้หญิงที่เขาไปติดต่อก็เป็นผู้หญิงดีๆ สะอาดนะคะ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เต็มใจ ที่จะ ไปกับเขาเองนะคะ ทั้งที่เขาบอกว่าเขาก็มีแฟนอยู่แล้ว แต่ผู้หญิงพวกนั้นเขาเขาเต็มใจเอง แต่เธอก็ยังขอร้องเขา เธอบอกว่าถ้าคืนเป็นแบบนี้ไปเนี่ย สักวันหนึ่งเราก็ต้องได้เลิกกัน แล้วลูกต้องอยู่กับฉัน เขาก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าโอเค เขารับปากว่าเขาจะไม่ทำอีกนะคะ จนกระทั่งผ่านไป ผ่านไปจนกระทั่งลูก <coughs> ลูกโตนะคะ เธอบอกว่า ลูกโตแล้วอยากจะให้ลูกไปอยู่ต่างประเทศ คือเขาจะจดทะเบียนสมรสกับเธอได้ไหมนะคะ เขาก็บอกโอเคไม่มีปัญหา แต่หลังจากหลังจากที่จดทะเบียนกันแล้ว เขาก็ทำเรื่องให้เธอกับลูกไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่กับเขาอะนะคะ แต่คุณรู้ไหมว่าไปอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็จะมีผู้หญิงโทรมาหาเขาแทบทุกวันเลยนะคะ หลังจากเลิกงานมาก็จะมีผู้หญิงโทรมาตามเขาก็จะคุยกันอยู่นานเป็นภาษาของเขาบางทีเธอก็เข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งนะคะ เธอก็ ไปอยู่ที่นั่นได้สองปีก็ตัดสินใจหอบลูกกลับมาเมืองไทยนะคะ แล้วก็บอกเลิกกับเขานะคะบอกให้เขามา หย่า นะคะเขาก็ไม่ยอมหย่านะคะแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะฟ้องเอาลูกเธอก็บอกเธอเธอไม่สนใจเธอไม่แคร์นะคะเพราะว่าลูกอยู่ที่เมืองไทย แล้วทีนี้เขาก็มาขอร้องเธออีกนะคะบอกว่าจะกลับตัวกลับใจเขาจะจะเลิกทุกอย่างแต่เธอบอกว่าเธอให้โอกาสเขามาสองครั้งแล้วเขาเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงขนาดเธอตัดสินใจลาออกจากอาชีพราชการไปอยู่กับเขาที่ต่างประเทศ นะคะทิ้งทิ้งอนาคตของตัวเองกับลูกไปอยู่ที่นู่นเอ้ยทิ้งอนาคตของตัวเองไปอยู่ที่นู่นเพื่ออนาคตของลูกแต่เขาก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเขาไม่เห็นแก่ใครเลยนอกจากความสุขของตัวเองดังนั้นแล้วเธอบอกว่าเธอคิดถูกแล้วที่ที่เธอ ขอเลิกกับเขาแล้วก็เขาพร้อมเมื่อไหร่ก็มาหย่ากับเธอได้นะคะเธอบอกแบบนั้นนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะการให้โอกาสใครสักคนหนึ่ง โอเค ถ้าเขาไม่ยอมกลับใจเพราะฉะนั้น เราอย่าไปเปลี่ยนแปลงเขาเลยนะคะหันมาที่ตัวเราเองหยุดที่ตัวเราเองดีที่สุดนะคะ